ระบบตกปลาที่อัปเดตใน Blox Fruits ครับผม และซึ่งรูปแบบการตกปลาคล้ายๆกับเกม Fisch เลยนั่นเองฮะก็คือการเอ่อเลี้ยงในส่วนของหลอดปลาให้อยู่ตรงกลางให้เต็ม และก็ได้ปลาครับผมคนดูฮะและก็มีในส่วนของกิโลด้วยเช่นกัน และเบ็ดตกปลาคุณสามารถหาได้ที่ท่าเรือโลกสามนะครับผมจะเจอ เอ็น พี ซี นักตกปลาสามารถที่จะอามารับได้เลย และตกปลาใน Blox Fruits ต้องมีเหยื่อครับผมใช้เงิน craft ได้เลย หนึ่งพัน นะไม่แพง และก็ stack ครับผมยิ่งเราตกปลาเยอะก็ยิ่งเก่งนั่นเองฮะเพราะงั้นแล้วต้องขยันตก และเบ็ดตกปลาไม่ได้มีแค่เบ็ดเดียวครับผมว่าจะมีในส่วนของเบ็ดอื่นด้วยเช่นกันฮะซึ่งเราสามารถหาได้จากไหน ก็คือการทำ quest จาก เอ็น พี ซี ที่เกาะกลางนั่นเองครับผมเพื่อทำการปลดล็อกเบ็ดต่างๆ และนอกเหนือจากนั้นจะมี เอ็น พี ซี สุ่มเกิดนะครับผมคนดูในโลกต่างๆ เพื่อทำการ enchant เบ็ดได้นั่นเองบอกเลยว่าระบบอย่างเยอะสำหรับการตกปลาและนอกจากฟาร์มปลาไว้ทำอาหารคุณสามารถที่จะฟาร์มเวลได้จากการตกปลาด้วยเช่นกันครับผมฮะสำหรับใครที่เบื่อตีมงตีมอนก็สามารถตกปลาเพื่อฟาร์มเวลได้ และซึ่งหากคุณโชคดีแล้วก็คุณจะมีโอกาสที่จะเออตกได้ส่วนของหีบสมบัติครับผมหีบสมบัตินี้มีโอกาสที่จะเปิดได้ผลไม้ปีศาจนั่นเองฮะและก็มีโอกาสที่จะเปิดได้รองเท้าบูทเช่นกัน เป็นไงครับระบบตกปลาดีหรือเปล่าคอมเมนต์กันเลย